ดวงรายเดือน ของคนเกิดปีขาล ประจำเดือนธันวาคม 2562 ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีขาลในเดือนนี้ มีเค้าลางว่าจะตกต่ำลง บรรยากาศเริ่มอึมครึมมัวหมอง เปรียบเสมือนเมฆหมอกปกคลุมไปทั่ว ดังนั้น ขอให้ท่านมีความอดทน มุมานะ ตั้งสติให้มั่น พิจารณาทุกสิ่งอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำ จึงจะฝ่าฟัน พ้นอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จได้ ช่วงนี้นอกจากความขยันหมั่นเพียรแล้ว ยังต้องมีความอดทนอดกลั้นให้มาก เพราะว่า จะเกิดความว้าวุ่นและรำคาญใจ จากปัญหาของคนรอบข้างอีกด้วย ดวงด้านการเงินและโชคลาภ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี ฐานะการเงินยังไม่ค่อยมั่นคง ดวงลาภลอยอับโชคไร้แสง จึงไม่เหมาะแก่การลงทุน หรือเล่นการพนันเสี่ยงโชคใดๆ จะทำให้ท่านต้องสูญเสียเงินทองไปเปล่าๆดังนั้นควรใช้นโยบายรัดเข็มขัดทุกๆด้าน และควรรู้จัก เก็บสะสมออมเงินไว้ เพื่อใช้จ่ายในยามฉุกเฉินจำเป็นก็น่าจะดี ดวงด้านการงาน นอกจากมีอุปสรรคแล้ว ยังมีเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเข้ามาแทรกกวนใจ อีกทั้งยังมีคนที่คิดไม่ดี คอยปัดแข้งปัดขาหวังจะชักใบให้เรือเสีย จึงควรระมัดระวังในเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสี เพราะจะสร้างความเสียหายให้กับตัวท่าน ดังนั้น การประพฤติปฏิบัติตัวให้อยู่ในหลักธรรมะมีคุณธรรม ก็จะเป็นเกราะป้องกันตัวอีกวิธีหนึ่ง ที่จะช่วยให้ท่าน นั้นพ้นภัยได้ และคลายความเครียดจากเสียงซุบซิบนินทาได้ ดวงด้านความรัก ชีวิตรักสดชื่นเบ่งบาน จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาผูกมิตรไมตรีมากหน้าหลายตา จึงเป็นโอกาสดีในการเลือกหาผู้ที่ถูกใจ ส่วนผู้ที่มีคนรู้ใจอยู่แล้วความรักจะคืบหน้าไปอีกขั้น จนอาจมีข่าวมงคลในไม่ช้า ดวงด้านสุขภาพ เดือนนี้ยังไม่ดีเท่าที่ควร จึงไม่ควรหักโหมทำงานหนักเกินกำลัง และต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นพิเศษ โดยเฉพาะของมีคมและเครื่องมือต่างๆ หากจำเป็นจะต้องใช้ ควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อีกทั้งต้องออกห่างจากการทะเลาะวิวาท โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่น ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวอย่างเด็ดขาด ก็ได้รับฟัง ดวงด้านการเงิน การงานความรักและสุขภาพ ของคนเกิดปีขาล ประจำเดือนธันวาคม 2562 ของท่านกันไปแล้ว ขอบคุณที่รับชม ช่องธรรมะสบายใจ 888